ข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้าจะบำเพ็ญตน
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
และบำเพ็ญตน
และบำเพ็ญตน
ให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
ให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
เสร็จแล้วเนี่ย